เออนี่ขอคำปรึกษานิดนึงคือพวกเราว่าชุดที่ยายเพอมันจับให้พวกเราใส่ไปออกงานเนี่ยมัน มันใช้ได้เปล่าอ่ะ
แต่ผมว่ามันก็โอนะครับพี่ราม
มันมันพี่ว่ามันมันไม่โอพี่รู้สึกมันแปลกๆไงชอบกลนะ
ยังไง
ชอบกลก็ไปอยู่กับฟิลิปที่พี่
ไม่ใช่ลิซ่าหมายถึงว่ามันดูดูแบบแปลกประหลาดพิกล
พี่พี่ไม่ต้องคิดมากเลยชุดไปออกสื่อมันก็ต้องแต่งแบบไม่ธรรมดาแบบนี้
แต่มันดูไม่ธรรมดาเกินไปหรือเปล่ามันออกแนวแบบว่าแปลกประหลาดทุเรศหรือเปล่าอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รามพี่รามลองพูดสิว่าไอ้ชุดพวกเรามันแปลกประหลาดตรงไหน
ใช่
ลุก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 ออกมายืนเทียบกันเลยเอาสีเสื้อก่อนสีเสื้อเฮียลุยกับสีเสื้อผมเนี่ยพอยืนใกล้ๆกันเนี่ยนะมันเหมือนพวกผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกที่เขาไปไหว้แก้บนตามโคนต้นโพอ่ะ
เฮ้ย ชุดผมมันดูขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ผมว่ามันก็คล้ายๆนะครับ
เฮ้ย ไม่มาถูหน้าฉันทำไมวะเนี่ย
เผื่อจะได้เลขครับ
เลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคือขอความคิดเห็นเกี่ยวกับชุดผมหน่อยมันมันถามจริงทุเรศป่ะ
โอ้ยพี่ใส่อะไรมันก็ทุเรศหมดแหละพี่ราม
โอ้ยหน้าไส้กรอกหมาเดี๋ยวถีบข้างหักเลย
เดี๋ยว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 แต่ผมว่าดูดูไปมันก็ ทุเรศจริงๆว่ะ
พี่ภาษาแฟชั่นเขาเรียกว่า is a hair is a shirt is a car is a
ขออีกทีดิ
The number you have to write you try again later.
เฮ้ยไอ้นี่มันคุ้น
ๆมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเนี่ย
โอ้ยใจพูดซ้ำไปทำไมเล่า
เอ้าไอ้นี่ก็มั่วตลอดคือท่อนบนเนี่ยมันดูดีฮะ
ท่อนล่างมันดูจนๆอย่างนี้
เออ
นี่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 พวกพี่ดูสิว่าพวกเราสองคนอ่ะสวยยังโอเคป่ะโอเคไหมโอเคไหม
นี่แต่พ่นน้ำจากหัวผมมาเนี่ยฮะเปียกหมดแล้ว
โอ้พุทโธธรรมโมสังโฆสุมบโอต้องป่อง
ป่องจริงๆด้วยครับต้นอิหลี
อืม
อีพอลอะไรว่าชุดเธอกับชุดฉันมันโป๊ไปหรือเปล่าเนี่ยฉันว่าเราเปลี่ยนเถอะนะนะ
โอ้ยอย่างแกจะไปกลัวโป๊อะไรดูสิจะแทบจะไม่มีให้เกาะอยู่แล้วหลวมข้ออย่างเงี้ยหูจิ้งจอกกลัวไม่ได้
เนี่ยไอที่พูดมานี่ปากเลยอะไรเฮ้ยอย่าเถอะ
ก็ดูสิ
พอก่อนพอก่อนทุกคน ออมแอมนี่ถ้ากลัวโป๊นะก็ไปหาผ้าคลุมมาปิดไว้ดิ
ไม่ต้องปิด
เฮ้ยนี่สามคนนี้อย่ามามองออมแอมด้วยสายตาแทะโลมแบบนี้นะคะออมแอมไม่ชอบนะ
โอ้ยนานๆจะมีคนมาแทะโลมเธอสิแค่ก็แทะโลมหน่อยเถอะแหมอีกไม้กระดานแผ่นเรียบกลัวไม่ได้
เด็กชนีปากหน้าฉันจะหมดความอดทนแล้วนะ
อะไรอีก
ใจเย็นๆมาโถ แต่งตัวก็โป๊อยู่แล้วเดี๋ยวโตตีกันไปผ้าหลุดขึ้นมาทำยังไง
เอาเลย
อยากดู
เอาเลย
อยากดู
เอาเลย
อยากดู
เอาเลย
จะอยากดูอะไรกันนักหนาฮะ
อยากดูผ้าหลุดเวลาทะเลาะกันไงครับ บ้าไอ้ไฟไปบอกพวกเขาทำไมวะเนี่ย
แล้วพี่ไม่อยากรู้ไง
อยาก
ไอ้พวกลามก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เกี่ยวนะพี่เป็นพวกลามะ
เฮ้ยลามะอะไรเห็นเชียร์เหยงเหยงอยู่เนี่ยฮะ
โอ๊ยทุกคน พอแล้วนี่เหมียวว่านะคะพวกเราออกเดินทางได้แล้วล่ะเดี๋ยวไปสายนะ
ไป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 
เดี๋ยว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  แล้วแล้วคุณเบนไปไหนคะคือไม่เห็นคุณเบนเลยนะคะเนี่ย
เออ
นะคะ
อ๋อ คุณเบนเขากำลังไปเอารถลิมูซีนมารับพวกเรานะจ๊ะ
ลิมูซีนแต่ว่าพวกเราทุกคนจะได้นั่งลิมูซีนไปใช่ไหมคะ
จะตื่นเต้นอะไรครับแค่ได้นั่งรถลิมูซีน
ลิมูซีนไง
แล้วไอ้รถลิมูซีนคืออะไรครับ
ว้าย
จะรู้ธรรมดาแหละไปแล้ว
ตู้โถนึกว่าลิมูซีนเอ้า ไปไปทางนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่ทางนู้น
ไอ้ที่มันทำงานกันที่บริษัทไหนเนี่ย
เอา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 
เอา
ตกตก
ไปลุยมานี่
อะไรกันสนายนู่นไม่ได้นี่ไม่ได้
โอ้ยแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าดูซิไปเสียเวลาจริงๆเลยไม่เห็นจะได้อะไรกับเขาเลย
น้องเพร์ลอุตส่าห์แต่งตัวสวยเซ็กซี่ไม่เห็นจะมีนักข่าวมาแชร์ภาพน้องเพร์ลเลยอะเซ็งเป็ด
อะไรวงรางวัลอะไรก็ไม่ได้ ไปเสียเที่ยวจริงๆเลย
โอ้โหพูดถึงรางวัลนี้ขึ้นเลยครับไม่รู้ว่ากรรมการเขาเอาอะไรมาพิจารณาที่จะให้รางวัลรายการนู้นรายการนี้รายการผมเนี่ยคิดดูดิทัวร์ขัดส้วมเก้าวัดสุดยอดที่สุดแล้วไม่ได้อะไรเลยกรรมการบ้าไปแล้ว
ถูกรายการของน้องเพร์ลนะโครงการแด่เพื่อนหน้าปลวกผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเอาจะเป็นโครงการที่ดีหาที่ไหนในโลกไม่มีอีกแล้วดูสิเนี่ยยังไม่ได้เลย
นี่รายการเธอสองคนยังไม่เท่าไหร่รายการของออมแอมมาสิรายการพยากรณ์อากาศที่สุดแสนจะดีอุตส่าห์เปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วเขาก็ไม่เห็นคุณค่าอยู่ดีโอ้ยน่าน้อยใจมากเลย
ถึงรายการของทุกๆคนจะไม่ได้รับรางวัลนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ารายการทุกๆคนไม่ดีนี่ครับใช่ป่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเหมียวก็ไม่ได้อยากให้พวกเราทำรายการดีๆเพื่อหวังว่าจะได้รางวัลกันหรอกนะคะ
ผมรู้นะครับว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจทำรายการอย่างเต็มที่ครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รางวัลอะไรก็ตาม แต่ถ้าเรานะยังตั้งใจทำรายการดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับอนาคตต้องมีคนเห็นคุณค่ารายการเราแน่นอนครับ จริงไหมครับ
จริงค่ะเหมียวเห็นด้วย
ทุกคนครับทุกคนครับเอ่อเมื่อกี้ตอนที่พวกเราเดินเข้ามาในสถานีครับมีแฟนรายการคนหนึ่งเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอาของพวกนี้มาให้เราครับ
อะไรนะเด็ก
เออมีช่อดอกไม้แล้วก็ เป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ครับคุณเหมียว
กล่องอีกแล้ว
กล่องระเบิด
โอ้ยเยลุย เฮ้ยนี่ เหมียวไม่ใช่ระเบิดหรอกค่ะณเดชน์เปิดดูสิ
เฮ้ย คุณเหมียวเปิดเองเลยครับถ้าเกิดตูมตามขึ้นมานี่เส้นทางซุปเปอร์สตาร์หายเลยนะครับ
โอ้โหแมนมากเลยนะเดชน์
ขอบพระคุณมากครับพี่ราม
ปัดชด
งั้นผมเปิดเองก็ได้ครับ
โอ้โห แมนตัวจริง
โชคดีเลยค่ะคุณเบนอ่ะคุณเบนค่ะเรียกคุณเบนเลยค่ะ
ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
ก็แหมถึงเวลาถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยเหมียวจะได้มีคนดูแลสถานีต่อไง
โอ้คุณเหมียวครับ คุณมีน้ำใจมากๆครับ
ขอบใจแต่ที่ชม
ประชดเว้ย
นี่คุณเหมียวโดนประชดเหมือนกันนะครับนี่แสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ย
อย่าเหมารวมค่ะคนละชั้นค่ะ
เปิดเลยนะครับ เปิดเลยนะ
ระวัง
อะไรเหรอเฮีย
ระวัง ระวัง
เฮียลุยเมื่อไหร่จะได้เปิดแล้วเนี่ย
ก็มันตื่นเต้น
เปิดเลยนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย อะไรขนมเค้ก
โ
แล้วก็มี กระดาษโน้ตด้วยครับเดี๋ยว
นี่อ่านให้เอง ถึงทีมงานสถานีหันสายเคเบิลทุกคน ขอให้มีกำลังใจทำรายการสนุกๆให้ผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะคะ จากแฟนรายการคนหนึ่งที่หน้าตาขี้เหร่หน้าเงือกหน้าปลวก แต่ชอบดูรายการของพวกคุณทุกรายการและจะดูตลอดไป
สโลแกนรายการของเธอจำได้
ผมว่าวันนี้ทุกคนได้รับรางวัลแล้วนะครับ
ถ้างั้นนะคะต่อไปนี้พวกเราทุกคนจะตั้งใจทำรายการให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ เอาล่ะครับทุกคนครับ งั้นเรามาดื่มเค้กฉลองกันดีกว่าครับ
เค้ก
อ๋อนั่นแหละครับ เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
แอนยามทีหลังไปไปเหลือแล้วไปให้ไปเลย
คิวสุดท้าย ขอเยลลี่นะคะ
เดี๋ยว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 
อย่าแย่งเยลลี่
ทีหลังทีหลัง
โอ้ยพี่ราม
พี่รามไอ้เยลุยโอ๊ยใครอ่ะเยลุย
เขาเขาเขาที่
เยลุย
ไอ้นั่นเห็นไอ้นั่นเห็นว่ากูอะไรของมึงอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ
แต่งงานกันเลยเหรอครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ทั้งสองคนจะแต่งงานกันครับผม
ใช่ค่ะขอแสดงความ
ตัวผม ใช่
คะ
ครับ
อะไรนะคะ
ตัวผมก็ดีใจถุย
ห้าสี่สามสองนี่ออมแอมถ้ากลัวโป๊ก็หาผ้าอะไรมาคลุมปิดไว้สิ
ไม่ต้องปิด ลืมแว่น ว่าหน้ากูโล่งๆ เจ้าใหญ่ไม่เคยเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันรักมันก็มี หนูจะไม่ได้
นกมันรักกัน
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่
ถูกกันนะถูก
นกมันรักกันรักมัน
นกมันรัก
ว้า